พฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ พฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ คือ พฤติกรรมการแสดงออกที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้และประสบการณ์ในอดีต ซึ่งได้รับอิทธิพลจากทั้งพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อม พฤติกรรมเหล่านี้มักพบในสัตว์ชั้นสูงที่มีระบบประสาทเจริญแล้ว โดยสัตว์แต่ละชนิดมีความสามารถในการเรียนรู้ที่แตกต่างกันออกไป
เช่น การแสดงพฤติกรรมของสุนัขที่ได้รับการฝึกมา พฤติกรรมแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีการเรียนรู้มาก่อน พฤติกรรมนี้จะเกิดขึ้นได้โดยอาศัยประสบการณ์หรือการเรียนรู้ของสัตว์ เนื่องจากพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้เป็นพฤติกรรมที่มีความซับซ้อน ส่วนใหญ่จึงพบในสัตว์ชั้นสูงที่มีระบบประสาทที่เจริญดี
แต่อย่างไรก็ตาม ในสัตว์ชั้นต่ำบางชนิดก็สามารถแสดงพฤติกรรมประเภทนี้ได้เช่นกัน ตัวอย่างเช่น คางคกจะกินแมลงทุกชนิดเป็นอาหาร เป็นพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิด แต่เมื่อคางคกกินผึ้ง ซึ่งผึ้งเป็นแมลง ปรากฏว่าถูกผึ้งต่อย ต่อมาคางคกจึงเรียนรู้ที่จะไม่กินผึ้งอีก เนื่องจากเคยโดนผึ้งต่อย นั่นคือพฤติกรรมที่คางคกกินแมลงทุกชนิด เป็นพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิด ในขณะที่พฤติกรรมที่คางคกไม่ยอมกินผึ้งเนื่องจากเคยโดนผึ้งต่อย เป็นพฤติกรรมการเรียนรู้
พฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้สามารถแบ่งย่อยออกเป็นแบบต่างๆได้ดังนี้ 1. พฤติกรรมการเรียนรู้แบบเคยชิน เป็นการตอบสนองตามธรรมชาติของสัตว์ที่เกิดขึ้นจากการทำซ้ำๆระบบของเวลานาน 2. พฤติกรรมการเรียนรู้แบบฝังใจ จากสิ่งเร้าที่เกิดขึ้นเฉพาะในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิต ซึ่งสำคัญพอที่จะกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมฝังใจ เช่น การเดินตามหลังแม่ของลูกเป็ดหลังฝึกออกจากไข่ 3. พฤติกรรมการเรียนรู้แบบลองผิดลองถูก การที่สัตว์เรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงพฤติกรรมหนึ่งกับการได้รับรางวัลและถูกลงโทษ 4. พฤติกรรมการเรียนรู้แบบมีเงื่อนไข การเรียนรู้ที่จะนำสิ่งเร้าใหม่เข้าไปทดแทนสิ่งเร้าเก่า รวมถึงการตอบสนองจากการลองผิดลองถูก ที่เรียนรู้การเชื่อมโยงพฤติกรรมหนึ่งกับประโยชน์หรือโทษที่ได้รับ 5. พฤติกรรมการเรียนรู้แบบใช้เหตุผล ผ่านการเรียนรู้และนำข้อมูลที่เคยประสบมาใช้แทนตอบสนองในสถานการณ์ใหม่
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้พี่มีนานรวยๆตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้นะคะ